สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ พบผมอีกแล้วลุงโป้ง กลับมาพบกันอีกแล้วกับแมป Untitled Boxing
Wow.
ก็หลังจากที่ผมได้ทำคลิป basic ปะทะ Shotgun ไป ก็มีหลายคนนะครับมาแสดงความคิดเห็นมากมายอีกแล้ว ว่า เอ็น ดี เค น้องรักโดนตบอีกแล้ว ว่าหมัด basic นะครับมันโหดขนาดไหน แต่แล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่งนะครับได้แหวกฝ่าฝูงชนที่กำลังอวย basic กันอย่างคับคั่งคอมเมนต์นั้นก็คือ ลุงโป่งครับ สไตล์หมัด Hammer สามารถแก้ทางหมัดลูกซองได้อยู่ เพราะว่ามีลูกเล่นเยอะกว่าหมัด basic ครับ นี่น้องกำลังลบหลู่หมัด basic Ultimate of Super Super God อยู่นะ เพราะงั้นวันนี้นะครับผมจากคอมเมนต์ของน้องคนนี้นะ ลุงโป้งจะลองเอาหมัด Hammer ไปเจอ Shotgun ดูนะครับ เพราะก็อยากรู้เหมือนกันว่าการที่ Hammer มีลูกเล่นเยอะกว่าหมัด basic Ultimate of Super Super God เนี่ย มันจะสามารถจัดการหมัดขี้โกงอย่าง Shotgun ได้หรือเปล่า
Okay.
พร้อมจะไปรับชมกันหรือยังหากพร้อมแล้วก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลย แต่ก่อนจะไปขอขอบคุณ fan art สวยๆจากชื่ออ่านว่าอะไรครับเนี่ย ภาพนี้เป็นภาพลุงโป้งเองนะครับผมที่มาในลุคสุดเท่สุดเซอร์ บอกเลยว่าทรงนี้นะครับทำให้ผมนึกถึงเรื่องพ่อบ้านสุดเก่าขึ้นมาเลย
Wow.
วาดออกมาได้ดูดีมากๆนะครับผมลุงโป้งก็ขอบอกเลยว่าจ้อเจียม หากใครมี fan art หรือผลงานที่อยากอวดนะครับก็สามารถส่งมาได้ที่ Discord ของลุงโป้งได้เลยนะครับ แล้ววันหนึ่งที่ตรงนี้อาจจะเป็นผลงานของคุณ ก็สำหรับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับ เขาก็คือใครก็ไม่รู้นะ เพราะว่า เอ็น ดี เค น้องรักผมก็คือยังไม่จ่ายค่าเน็ตสักทีนะครับผม ผมก็เลยได้มาต่อยกับใครก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็เผอิญเขาใช้หมัด Shotgun พอดีนะครับผม ผมก็เลยเอาเขามาออกคลิปซะเลยนะ
Okay.
แต่เอาจริงหมัด Hammer นะครับผมรู้สึกว่าคนไม่ค่อยพูดถึงกันแล้วนะ ตั้งแต่ปรับมานะครับให้แบบว่าเกจ skill เนี่ยจะเพิ่มขึ้นก็ต่อเมื่อถูกต่อยนะครับผมจากแต่เดิมเนี่ยแค่เราต่อยโดนอีกฝ่ายเราก็แบบว่าได้ skill เพิ่มแล้วใช่ปะแต่ตอนนี้เราต้องโดนต่อยนะครับเราถึงจะได้ skill เพิ่ม แล้วก็เหมือนว่าคนเขาแบบไม่ค่อยเล่นกันมั้งก็เลยไม่ค่อยเห็นใครพูดถึงแล้วนะครับผมนอกจากน้องในคอมเมนต์คนนี้แหละนะครับผมก็เลยต้องเอามาลองให้น้องเขาดู น้องก็จะได้รู้นะครับผมว่าระหว่าง Hammer กับ basic เนี่ยอันไหนที่มันจะแบบว่าจบ Shotgun ได้ดีกว่า แต่ส่วนตัวทั้งใจผมยกให้หมัด basic Ultimate of Super Super God อยู่ดีนะ
Nope.
แต่ก็ Hammer ก็ดูดีใช้ได้นะ ดูดิเล่นไปเล่นมาว่ะจะได้หนึ่งตัวแล้วว่ะ เดี๋ยวขอกันก่อน เฮ้ยหลบได้นะเขาหลบได้กันหมดแล้วหมัดนี้หมัดรัว โดนไปก่อนเลย บางคนนะครับผมที่เจอ Shotgun ยังไม่รู้จะหลบหมัดรัวยังไงนะ วิธีการหลบก็คือให้สังเกตนะ ว่าเขากดใช้ skill แล้วหรือยังนะครับ ถ้าเขากดแล้วเนี่ยมันเป็นสีม่วงนะพอมันขึ้นสีม่วงเนี่ยน้องเตรียมกด dash ถอยหลังได้เลยนะครับผม
Okay.
อ่ะแต่นี่เขากดพลาดนะเนี่ยเขากดพลาดกดพลาดเหรอ กดพลาดเหรอครับผม ต้องโดนต้องมีบทลงโทษสำหรับคนกดพลาด โอ้โหต่อยหลอกอ่ะลุงโป้งนี่ก็หลบหมัดหลอกไม่เคยได้สักทีนะครับผมเล่นมากี่ปีต่อกี่ปีแล้วนะต่อยไป อืม อ้าวเรียบร้อยเรียบร้อยดิโดนหมัดขวา โอ้โหโดนเลย ulti ขี้แอคสุดแล้วตอนนี้ มาดูเขากดเพลงกันหน่อยนะ โอ้โหกดแม่นนะกดแม่นนะ กดแม่นนะไม่รู้ไปฝึกฝนมาจากไหนนะกดแม่นนะ โอ้โหเอาจริงแค่ได้เกรดดีผมก็ตายแล้วตอนนี้โอ้โหพวกรอสเกตเอ โอ้พวกว้ามาข้างหลังสกิด โอ้โหพวกเสยคางเข้าให้โอ้โห ล่วง เฮ้ยเล่นไปเล่นมา Hammer รู้สึกว่าใช้ได้ว่ะ damage ดีว่ะแต่ dash ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ basic คล่องกว่านะ แต่รู้สึกว่าใช้ได้ใช้ได้น่าสนใจครับผม
Okay.
หนักหน่วงเอาโอ้คนเดี๋ยวนี้เขาหลบ skill กันได้หมดแล้ว โดนเฮ้ยไม่โดนนาทีวะไม่โดนนาทีวะอืม หืมหืมโดน ถอยเหรอถอยเหรอ ใส่เกียร์ถอยเหรอ
Wow.
อัดคลิปไปอัดคลิปมารู้สึกเจ็บคอซะแล้ว สงสัยต้องลดแบบว่าลด volume หน่อยนะ ไม่งั้นแบบว่าเสียงดังเกินนะครับผม
Okay.
หลบไป easy easy ปิดเลยดีกว่าจบที่สกอร์ สามหนึ่ง เลยดีกว่าไป Hammer ว่ะไม่ธรรมดาจริงๆครับผมแต่ส่วนตัวผมก็ยกให้ basic นะสุดยอดกว่าอยู่ดี
Nope.
นะครับผมโอ้ยโอ้ย ulti ไปอ้าว อะไรวะเขาเหนื่อยอยู่นะเมื่อกี้น้องอู้ ulti กู โดนไปครับผมโอ้โหไม่โดนว่ะ โอ้หลบได้แกโอ้โหโดน ulti แกโอ้โหหลบเหมือนเดิมโดน ulti เหมือนเดิม โอ้เจ็บสักกี่ครั้งก็ไม่จำเจ็บอยู่อย่างนั้นทรมาน โอ้พวกกดรัวเลยว่ะรอบนี้พวกเอา S เลยมั้ง พวกเอาเกรด S เลยมั้ง โอ้แล้วพวกได้ S จริงแต่เลือดเหลือแค่นี้นะ เอาไปเถอะต่อยไปเถอะโอ้ยกอดว่ะแหม โอ้ว่าจะจบที่สามหนึ่งว่ะสงสัยจะไม่ได้ว่ะเอาสามสองแล้วกัน เออ เออพวกแบบว่าเตรียมหลบอย่างเดียวแล้ว คือพวกแบบว่าแทบจะไม่ต่อยแล้ว เออเขาต่อยนี่หว่าเขาต่อยนี่หว่าเราก็ร้องไปเรื่อยไง ลุงโป้งนี่ร้องไปเรื่อย ร้องไปเรื่อยอ้าวอ้าวโดนดิโดนดิ ต่อยลมเหรออ้าวอะไรวะ skill ของ Hammer นี่มันไม่มีประโยชน์แล้วมั้งเนี่ยทุกวันเนี้ย ใครว่ามันมีประโยชน์อยู่ก็คอมเมนต์มาบอกผมด้วยแล้วกันนะครับผม แต่ผมว่าเขาหลบได้กันหมดแล้วล่ะตอนเนี้ย เพราะฉะนั้นเราจะไม่ใช้ เราจะไม่ใช้ skill เราใช้ ulti อย่างเดียว โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้วว่ะขอล้อหลบบ้างได้ไหมเนี่ย ขอล้อหลบบ้างได้ไหมได้ไหม ได้ไหมโอ้โหหลบเก่งจังวะ เก่งโอ้ย อะไรวะ เดี๋ยวได้ล้อหลบบ้างดิ แอะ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 ต่อยไม่โดน มันไม่ได้จังหวะล้อหลบแล้วดิอ้าวหลบได้โดนไปดิโดนไปบ้างดิ ulti อ่ะ ทุบกาดทิ้ง ต่อยพุงแตกโอ้โหเรียบร้อย โอ้ลงไปนั่งเหงาบนเก้าอี้เก่าๆเลยครับผมเรียบร้อย ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับหมัด Hammer ปะทะหมัด Shotgun นะ แล้วก็ขอย้ำเหมือนเดิมนะครับผมว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่มีสาระจริงจังอะไรนะครับ ไม่ต้องเอาไปเถียงกับเพื่อน ว่า Hammer เนี่ยมันโหดกว่า Shotgun Shotgun โหดกว่า Hammer เนี่ยไม่ต้องเอาไปเถียงกับเพื่อน เดี๋ยวมันจะทะเลาะกันซะเปล่าๆนะครับผมแล้วก็ถ้าหากใครอยากเห็นลุงโป้งนะครับเอาหมัดอะไรไปเจอกับหมัดอะไรอีก
Okay.
ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมเผื่อลุงโป้งอ่านคอมเมนต์แล้วแบบว่าติดใจ ลุงโป้งจะได้เอาไปลองให้เลยไง สุดท้ายลุงโป้งก็ขอขอบคุณสมาชิกชาวหลอนทุกท่าน ที่ให้การสนับสนุนค่าน้ำค่าไฟ เพื่อให้ลุงโป้งได้มีชีวิตเพื่อทำคลิปเลอะๆให้ทุกคนได้ดูต่อไป หากใครสนใจสมัครสมาชิกเพื่อเข้าร่วมชาวหลอนของเรา ก็สามารถกดสมัครได้ที่ปุ่มสมัครสมาชิก หรือคลิกลิงก์ที่ใต้ description ได้เลยนะครับ บอกเลยสิทธิพิเศษเพียบ
Wow.
และถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงโป้งด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของลุงโป้งด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย